นะคะสวัสดี FC ช่องวันรุ่งรวยทุกท่านนะคะณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ฝนตกหนัก น้ำ ท่วมท่านพ่อนะคะ น้ำท่วมตรงรอบวิมานพ่อไม่ได้ท่วมท่านพ่อนะคะรอบวิมานนะคะ เป็นน้ำไปนะคะณตรงนี้ อันนี้เป็นน้ำนะคะ ด้านหน้าองค์พระแถบนี้จะเป็นน้ำนะคะน้ำขังเพราะพื้นที่ด้านข้างเราต่ำนะคะ ยังไม่ได้เก็บ นะรอยยังไม่ได้เก็บอะไรนะคะเดี๋ยว สถานการณ์นะคะเดี๋ยวเราจะได้เก็บทำความสะอาด ค่ะ ตอนนี้แดดออกรอน้ำลงนะคะ ตอนนี้น้ำได้ลงอยู่นะคะ ท่านพ่อ นะคะน้ำได้ลงอยู่ นะคะตรงนี้สถานการณ์ นะคะ พื้นที่นะคะ สถานการณ์ตรงนี้นะคะ ของท่านพ่อ เดินไปแล้วนะคะ เราจะมีทำการนะคะแจ้งข่าวนะคะ กระทำการบวงสรวงนะคะ บวงสรวงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บวงสรวง ด้านนี้ด้านหน้า ข้างหน้าเห็นนะคะ เป็นชัดนะคะ ยาวไปนะจากถนนนะคะ จากถนนถึงนู่นนะคะตรงนี้จะเป็นน้ำ อ่างน้ำนะคะ นี้เราจะทำการนะคะ สักการะบูชานะคะ บวงสรวงนะคะ บวงสรวง บวงสรวงใหญ่นะคะ ที่ณทุ่งเศรษฐี สมบัติพ่อนะคะอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ให้ FC ช่องวันรุ่งรวยทุกท่านทราบแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ทราบนะคะ ก็จะชี้แจงแถลงไขนะคะบอกกล่าวนะคะกำหนดงานบวงสรวง กำหนดการบวงสรวง สักการะนะคะ พิธีก็จะเริ่ม 9:09 น.ประมาณนะคะ อาจจะเลี้ยง เพลพระสงฆ์นะคะคือหลวงปู่จันทร์นะคะ หลวงปู่จันทร์นะคะแล้วก็ มาเป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์นะคะทำบุญ แล้วก็จะมีร่วมนะคะ เปิดศาลเพียงตาเปิดบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตอนนี้ บายศรีเครื่องสักการะบูชาบวงสรวงนะคะ ยังขาดเจ้าภาพอยู่นะคะ ก็มีบายศรีหลัก9ชั้นนะคะ1คู่นะคะ1คู่นะคะก็คือ2ต้นนะคะบายศรีธรรมจักรบายศรีปากชาม บายสีไม่ใช่บายสีปากชามนะคะบายสีพานขมา บัลลังก์เทียนหนึ่งคู่นะคะบัลลังก์เทียนใหญ่เปิดนะคะบายสีบรมครู บายสีตอหนึ่งคู่บัลลังก์เทียนหนึ่งคู่นะคะบรมครู แล้วก็เครื่องเส้นไหว้นะคะคาวหวานก็คือหัวหมูเป็ดไก่นะคะกุ้งหอยปูปลา นะของเครื่องคาวหวานขนมจีนน้ำยานะคะ แกงต้มข้าว แล้วก็มีเครื่องเส้นไหว้ซึ่งเป็นเครื่องเจนะคะก็คือหัวหมูเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลาเจนะคะจะมีแยกเป็นเครื่องเจแล้วก็เครื่องคาวแล้วก็ผลไม้นะคะ ผลไม้9อย่างนะคะแล้วก็ขนมหวานมันนะคะตระกูลทองทั้งหมดก็9อย่างนะขนมต่างๆแล้วก็เครื่องดื่ม นะคะเครื่องดื่มนะคะเครื่องน้ำเส้นไหว้นะคะ น้ำสามสี เครื่องเส้นไหว้นะคะน้ำชาน้ำสะอาดนมเนย นะคะบุหรี่หมากพลูดอกไม้นะคะ เครื่องเส้นไหว้ในงานพิธีนะคะเรายังขาดเจ้าภาพท่านใดที่ยัง ต้องการประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อที่อมรสิริหงทองได้เลยนะคะติดต่อที่อมรสิริหงทองได้นะคะหรือในไลน์สายบุญวันรุ่งรวยของเรานะคะ ตอนนี้ก็แจ้งความประสงค์ มาได้เลยนะคะ โทรติดต่อได้นะคะแจ้งความประสงค์มาได้นะคะก็คือจะเรียนนะคะแจ้งให้ท่านทราบ นะคะแจ้งให้ท่านทราบนะคะตอนนี้ พระพุทธชานะคะท่านพ่อ นะคะก็เลยจะแจ้งนะคะยังขาดนะคะเจ้าภาพและท่านใดที่จะมานะคะต้องการนะคะพักเราจะจองรีสอร์ทให้นะคะก็ขอแจ้งความประสงค์นะท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่ทางไกลนะคะ แจ้งความประสงค์มาได้นะคะเราก็ จะทำการ จองที่พักให้ท่านนะคะ เพื่อจะได้สะดวกนะคะอำนวยความสะดวกแล้วก็มาร่วมบุญนะคะมาขอพรพ่อกันนะคะ มาขอพรนะพ่อขุนหลักโชคชัยเบิกนะคะทรัพย์พญานาคนะคะนาคีนาคาแล้วก็พระแม่ธรณีนะคะติดต่อเป็นเจ้าภาพต่างๆนะขนมกับข้าวผลไม้เครื่องเส้นไหว้นะคะข้าวหวานเจ แล้วก็ บายสีนะคะหรือจะสะดวกทำบุญนะคะสิ่งต่างๆนะคะหรือจะเป็นเจ้าภาพเครื่องเสียงนะคะเจ้าภาพเครื่องเสียงนะคะก็ยัง เจ้าภาพเครื่องเสียงนะคะก็ติดต่อได้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ นะคะเบอร์ 098 556 2426 นะคะ 098 556 2426 นะคะอมรสิริหงทองนะคะ ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพแจ้งชื่อแจ้งรายนามนะคะ ท่านใดที่จะมาก็ขอเชิญนะคะ เรายินดีน้อมรับทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆท่านเลย วันนี้ก็เลยนะคะ อัปเดตข่าวสารนะคะ น้ำท่วมนะคะ บริเวณรอบนอกนะคะ ของวิมานพ่อนะคะ เพราะว่าพื้นที่เราต่ำนะคะ พื้นที่เราต่ำนะคะ แล้วพื้นที่ด้านข้างที่ข้างเคียงติดกันก็ปั้นคูดินขึ้นสูงนะคะ น้ำก็เลยมาที่เรานะคะ เราต้องถมที่ขึ้นอีกนะคะ ก็ขอแจ้งความประสงค์แล้วก็เรียนนะคะ เรียน เศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ และ FC วันรุ่งรวยทุกๆท่านเลยนะคะอยู่ทุกช่องวันรุ่งรวย ทั้งที่ได้ติดตามตั้งแต่แรกมานะคะ หรือบางคนติดตามบ้างไม่ได้ติดตามบ้าง หรือท่านที่เข้ามาติดตามได้ชมคลิปนี้ครั้งแรกนะคะ ก็ ขอขอบพระคุณและขอแสดงความนะคะ สักการะบูชาขอแสดงความดีใจนะคะ ที่ท่านได้เข้ามาร่วมนะชมคลิปของเรานะคะ ก็อยากจะเบิกทรัพย์เราจะทำแจ้งข่าวนะคะ เราจะทำการพิธีบวงสรวงนะคะวันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2564 นี้ ให้แต่งชุดสีชมพูนะคะ เสื้อชมพูเกงชมพู หรือชุดไทยสีชมพูนะคะ โทนชมพูนะคะพอท่านพ่อสั่งไว้นะคะ เป็นโทนสีชมพูนะคะ มาร่วมในงานนะคะ มาร่วมในงาน เรายินดีน้อมรับทุกๆท่านนะคะ ยินดีน้อมรับด้วยความเต็มใจแล้วก็ขอแสดงความดีใจอย่างยิ่งที่ท่านมาเป็นเกียรตินะคะ ในงานนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ แล้วก็เจ้าภาพทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ ในการเริ่มต้นในการก่อสร้าง วิมาน แก้วพ่อขุนหลักโชคชัย4นะทุ่งเศรษฐีสมบัติพ่อนะคะ ที่ได้เสร็จสิ้นแล้วนะตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว แต่ก็ยังไม่ perfect หรือสมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะ เพราะว่า ด้านข้างเรารีบถมไปนะคะ มันก็เลยนะคะ เสี่ยงต่อการพอน้ำท่วมนะคะ มันก็จะยุบตัวนะคะ เราต้องเทปูนรอบข้างกั้นไว้อีกนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะได้มาเบิกโชคลาภเนาะให้มีโชคลาภเงินทองหลั่งไหลมานะคะ ตอนนี้ สายน้ำหลั่งไหลมานะคะ หลั่งไหลมา เจิ่งนองณ ทุ่งเศรษฐีสมบัติพ่อก็ขอ อานิสงส์นะคะ น้ำหลั่งไหลมา เบิกทรัพย์นาคีนาโคนาคราชนะคะ ผู้เป็นใหญ่นะทุกๆพระองค์นะที่ได้อยู่สถานที่วังเวียงแห่งนี้และอยู่ใกล้อยู่ไกล ด้วยยันทิพย์นะคะโสตทิพย์ของ นาคีนาคานาคราชบุญยฤทธิ์อิทธิฤทธิ์บารมีของเหล่านาคีนาคานาคราชทุกๆพระองค์นะคะปู่ศรีสุโธนาคราชแม่ย่าศรีปทุมมานาคีนะคะและก็ตลอดทั้งปู่ปิ่นเพชรเกตมณีพ่อพังคีพ่อนิลการพ่อนาคเผือกนะคะแม่ย่านาคเผือกแล้วก็ปู่ผู้ชงอนันตนาคราชปู่มุจรินนาคราชนะคะแล้วก็ แม่ย่าต่างๆมเหสีต่างๆทุกๆพระองค์เลยสายยาสายใยนาคีนาคา14ชั้นบาดาลนะคะ14แคว้น14หัวเมืองขออานิสงส์ในครั้งนี้ที่น้ำหลั่งไหลมาก็ขออานิสงส์พรานุภาพนี้นะคะให้มีแต่เงินทองหลั่งไหลมาโชคลาภหลั่งไหลมากองนะคะณทุ่งเศรษฐีสมบัติพ่อและตลอดทั้งนะคะ ความเป็นอยู่การกินอยู่นะคะทรัพย์สินสลิงคารเพิ่มพูนทวีนะคะมั่งมีสีสุขตลอดไปนะคะสิ่งใดที่ร้อนก็ขอให้เป็นเย็นด้วยน้ำนั้นดับสิ่งที่ร้อนให้คลายนะคะคลายจากสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยนะคะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาต่อไปนี้ก็มีแต่สมบัติเพิ่มพูนทรัพย์เพิ่มพูนทวีบุญบารมีเพิ่มพูนนะคะ หลั่งไหลมานะคะต่อไปนี้ก็ขอให้ไม่อดไม่อยากนะคะไม่อึดไม่ขัดไม่สนนะคะต่อไปนี้ก็ขอให้พบแต่คำว่ามั่งมีนะคะมีเพื่อนมีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัตินะคะมีผู้ใจดีนะคะมีบริวารมีทรัพย์สินมากมายมีกิจการการงานการค้าการขายที่ดีนะคะ มีโชคนะคะถูกหุ้นถูกลอตเตอรี่ถูกเบอร์นะคะถูกรางวัลนะคะสิ่งจากสิ่งใดก็ได้งานนะคะขยายงานขยายกิจการการค้าการขายการเกษตรก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะเหมือนดัง ทุ่งเศรษฐีสมบัติพ่อนะคะทับวันนี้ก็ขอเบิกทรัพย์นะคะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์มหาฤกษ์ที่ดีนะคะน้ำหลั่งไหลจากที่ร้อนมากตอนนี้ก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะคะน้ำหลั่งไหลมาก็เหมือนขอให้โชคลาภเงินทองนะคะ ความมั่งมีสีสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะอายุยืนยาวนานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะก็ขอให้มีมิตรมีบริวารมีญาติมีพี่น้องมีเพื่อนร่วมงานมีเจ้านายมีลูกน้องนะคะ เป็นกิจการของตัวเองก็ดีเป็นลูกน้องก็ดีให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศอนาคตทุกตำแหน่งทุกหน้าที่นะคะทำนาทำการค้าขายก็มีนะคะโชคชัยมีแต่กำไรนะคะให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเร็ววันนะคะดั่งสายน้ำที่ ได้หลั่งไหลมานะคะเหมือนพระแม่ธรณีจงรับรู้รับเห็นเป็นพยานนะคะเพราะวันงานบวงสรวงเราก็เบิกบุญจากพระแม่ธรณีแล้วก็ พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์เจ้านะคะเราก็จะขอเบิกทรัพย์จากพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์เจ้าด้วยนะคะเพื่อเบิกนะคะ โป๊ยเซียนทั้ง8นะคะโป๊ยเซียนทั้ง8เพื่อเราจะได้นะคะ ให้ท่านประทานทรัพย์ประทานโชคลาภเรานะคะเพราะใน FC ของวันรุ่งรวยเรานะคะก็จะมี สายจีนนะคะสายแขกสายไทยสายวีรกษัตรีวีรกษัตตา นะคะแล้วก็เหล่านะนาคีนาคาหลากหลายนะคะเราก็เปิดให้ครบนะคะ108จักรวาล108ทิศนะคะ เปิดทรัพย์สมบัตินะคะมหาจักรพรรดินะคะก็ขอให้ทุกท่านนะมาพร้อมเพรียงกันนะคะใครที่รักและศรัทธานะคะ ท่านพ่อขุนหลักโชคชัย4นะคะด้วยความจริงจังและจริงใจนะคะรักใคร่ด้วยความเคารพนะคะศรัทธาขออำนาจบุญญฤทธิ์บารมีนะคะบุญญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ของพ่อขุนหลักโชคชัย4จงแผ่ขจรขจายนะคะไปทั่วทุกสารทิศได้นำเอาราบผลคุณธรรมคุณงามความดีสมบัติเศรษฐีของพ่อบริวารกิจการการงานการเงินและก็สุขภาพนะคะก็ขอให้โรคภัยหายไปโรคร้ายหายไปเหลือแต่โชคดีมีชัยมีสุขนะคะทุกผู้ทุกท่านเลยนะคะให้ท่านพ่อไปโปรดปรานนะคะถึงทุกเคหสถานบ้านเรือนนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์นะคะบ้านนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหรือจะเป็นวังเวียงหรือคอนโดเมชั่นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้ท่านพ่อจงได้ไป โปรดทุกๆท่านนะคะให้สมหวังดั่งที่ใจเนรมิตตั้งจิตไว้นะคะที่ศรัทธาต่อท่านพ่อนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้ มี สิ่งที่ดีและได้รับผล นะคะบุญกุศลไปพร้อมๆกันนะคะได้รับพรชัยพรอันประเสริฐนะคะจากเหล่ามหาเทพมหาเทวีนะคะ16ชั้นฟ้า15ชั้นพรหม14ชั้นบาดาล21ชั้นธรณีนะคะโดยเฉพาะพ่อขุนหลักโชคชัย4ของเรานะคะก็ขอให้ เป็นดั่งประสงค์สมใจนึกทุกๆท่านเลยนะคะหวังว่าวันที่14นี้นะคะFC ทุกๆท่านนะคะโดยเฉพาะ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอานะคะหรือจะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะทั้งอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะต่างประเทศมาไม่ได้ก็ขอส่งกำลังแรงใจนะคะส่งกำลังแรงใจมาให้นะคะส่งกำลังแรงใจอาจจะส่งนะคะปัจจัยมาร่วมบุญนะคะแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุในบุญกุศลในครั้งนี้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ได้พรนี้กลับไปนะคะสมหวังมีโชคมีชัยร่ำรวยทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขออย่าเจ็บอย่าจนนะคะแล้วก็สมบัติหีบเศรษฐีพ่อก็ขอให้แต่ละคนนั้นต่อไปนี้ก็มีแต่เงินเก็บนะคะในธนาคารในสมบัติในบ้านนะคะในคลัง ในยุ้งในฉางแล้วก็มี เงินทองทรัพย์สมบัติเพิ่มพูนมีเพื่อนมีบริวารนะคะที่รักใคร่จริงจังจริงใจอบอุ่นนะคะอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขสิ่งใดที่ร้อนก็ขอให้กลับกลายเป็นเย็นทันทีนะคะให้ทันตาเห็นนะคะร่ำรวยทันตาเห็นทุกๆท่านเลยนะคะที่ท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะก็เราก็ จะมาบอกกล่าวนะคะ ว่าคลิปณสถานที่ตอนนี้นะคะ ที่เงียบหายไปนะคะ ก็รอจัดงานนะคะการจัดงานก็ยัง ไม่พร้อมเท่าที่ควรประกอบด้วยคุณสมบัติก็หนึ่งก็คือนะคะจำนวนคนของเรานะคะ น้อยน้อยมากนะคะ จำนวนคนน้อยนะคนมาช่วยงานน้อย เราก็ต้องทำกันเองค่อยๆทำนะคะ แต่จะ จัดงานมาให้ได้คุณภาพนะคะ แล้วก็ให้ได้ สมกับที่ทุกท่านรอคอยนะคะ สมกับที่ทุกท่านได้ร่วมบุญมานะคะ สมกับความเหนื่อยกับทุกท่านที่รอคอยอยู่นะคะ ก็ขอให้ ทุกท่านนะคะ อธิษฐานแล้วก็อยากให้ทุกท่านมานะคะ อยากเจอนะคะ FC ทุกท่านเลยนะคะ อยากเจอนะคะ อยากเจออย่างน้อยสักครั้งหนึ่งนะคะ เราได้เจอได้รู้จักกันได้เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็จะได้ แสดงความรักความห่วงใยนะคะ ความดีใจนะคะ แล้วก็อยากให้มาพร้อมเพรียงกันให้ท่านพ่อได้เห็นนะคะ ว่าเรารักใคร่สามัคคีนะคะ ถึงจะผ่านอุปสรรคมากมายต่างๆมานะคะ แต่เราก็ไม่ย่อท้อนะคะ เพราะคำว่าศรัทธานะคะศรัทธานี้นะคะ เกิดจากจิตนะคะศรัทธาเกิดจากใจนะคะปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นนะคะศรัทธาโดยไม่มีข้อแม้ใด ๆนะคะ มา เกี่ยวข้องนะคะ เราไม่ใช่ เลอะเลือนหรือว่าเหลวไหล หรือว่า งมงายนะคะ แต่คือเราศรัทธาด้วยใจจริงนะคะ เหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ เหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ เป็นความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆนะคะ จากที่ใจเรามีนะคะ ต่อท่านพ่อนะคะ ก็ขอความสุขแล้วก็ความจริงจังจริงใจตรงนี้นะคะ โดยที่เราศรัทธาแล้วไม่หวังผลสิ่งใดตอบแทนนะคะ ผลดีก็จะกลับกลายมาหาเรานะคะ คือเราไม่ จิตเราดีจิตเราไม่เศร้าหมองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็นพลังนะคะ เป็นแสงนะคะ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะก่อให้เกิดสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับเรานะคะ อย่างน้อยเลยนะคะ จิต นะคะ ความเชื่อมั่นความศรัทธาปาฏิหาริย์จะเกิดนะคะ ด้วยจิตแท้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่หวังอะไร ขอเพียงท่านพ่อว่าอย่างน้อย ท่านพ่อก็ห่วงใยเรา ท่านพ่อก็คอยดูแลปกป้องนะคะ พวกเราทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคนนะคะ ที่ได้มีบุญสัมพันธ์นะคะ ไม่มีสิ่งใดที่บังเอิญนะคะ ในโลกนี้นะคะ มันเป็นเรื่องบังเอิญที่เป็นเรื่องจริงนะคะ เป็นบุญสัมพันธ์นะคะ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันชาติที่เราได้มาเจอกันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ แล้วก็แจ้งนะคะประสานงานมาก็คือว่าเราต้องการเจ้าภาพบายศรีนะคะ ตอนนี้ก็ บายศรีนะคะ จะมี บายศรีธรรมจักรนะคะบายศรี พานครูบรมครูพานขมาบัลลังก์เทียน1คู่บายสีตอนะคะแล้วก็เครื่องเส้นไหว้นะคะหัวหมูเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลานะคะของคาวข้าวกับข้าวนะคะเครื่องเส้นไหว้นะคะหัวหมูเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลาเจนะคะจะมีเครื่องเจแล้วก็เครื่องคาวผลไม้ต่างๆนะคะผลไม้9ชนิดนะคะแล้วก็ขนมหวานมันตระกูลทองขนมถั่วขนมงานะคะหลากหลายนะคะตรงนี้แล้วก็น้ำเจ้าภาพน้ำสะอาดน้ำสามสีนะคะนมเนยนะคะแล้วก็น้ำชาบุหรี่หมากพลูบุหรี่นะคะตรงนี้เราก็ฝากทุกท่านเลยนะคะที่ จะแสดงเจตจำนงนะคะ กี่บาทก็ได้นะคะแล้วแต่ท่านจะ เห็นสมควรและท่าน ตามกำลังทรัพย์ท่านแล้วก็จิตที่ท่านศรัทธานะคะเครื่องเส้นไหว้นะคะเราจะไม่กำหนดแล้วแต่ทุกท่านเลยนะคะ แต่บายสีนั้นอาจจะมีกำหนดนิดนึงเพราะมาตามราคานะคะก็ขอฝากทุกท่านเลยนะคะที่ท่านใดจะประสงค์นะคะแจ้งมาได้เลยนะคะก็ ยินดีน้อมรับนะคะทุกๆอย่างนะคะทุกๆอย่างนะคะทุกๆท่านนะคะจะเป็นเจ้าภาพน้ำหรือจะเป็นเจ้าภาพโรงทานจะเพิ่มจะอะไรเรารับหมดเลยนะคะแล้วแต่จิตท่านศรัทธาท่านแสดงความคิดเห็นเจตจำนงนะคะมาได้นะคะที่อมรสิริหงส์ทองนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านมาร่วมนะคะท่านใดที่จะมาร่วมก็แจ้งมาได้นะคะสำหรับท่านที่เดินทางไกลนะคะเราจะอำนวยความสะดวกให้นะคะเราจะจัดจองที่พักให้นะคะส่วน เบอร์โทรนะคะ 0985562426 นะคะของอมรสิริหงส์ทองก็ฝากทุกท่านเลยนะคะฝากทุกท่านนะคะที่ท่านจะ มานะคะยินดีมากอยากให้มาทุกท่านเลยนะคะอยากให้มาเยอะที่สุดเลยนะคะเพราะว่าอยากเจอนะคะแล้วก็อยากได้รู้จักนะคะแล้วก็ได้เห็นตัวตนตัวจริงของทุกท่านนะคะเราได้แต่ รู้จักกันนะคะแต่บางครั้งเรายังไม่เคยเห็นนะคะตัวจริงนะคะของทุกท่านนะคะแล้วก็อยากได้เจออยากได้พูดคุยนะคะทำความรู้จักนะคะ กันนะคะแล้วก็ท่านพ่อก็คงจะดีใจนะคะท่านพ่อก็คงจะดีใจที่ลูกหลานท่านนะคะได้มาร่วมกันนะคะท่านใดนะคะที่บอกว่าเอาฉันไม่ได้เกี่ยวข้องฉันไม่ได้ติดตามช่อง YouTube ของวันรุ่งรวยก็มาได้นะคะเราไม่ได้จำกัดนะคะเราก็ยินดีนะถึงท่าน ไม่ได้ติดตามแล้วต่อไปท่านอาจจะมาติดตามเรานะคะแล้วก็ได้มาร่วมงานยินดีค่ะไม่เกี่ยงค่ะแล้วก็เต็มใจน้อมรับทุกท่านเลยนะคะไม่จำกัดค่ะเชิญได้เลยนะคะก็แสดงความประสงค์ได้นะคะที่เบอร์โทรที่บอกดังกล่าวนะคะหรือในช่อง YouTube พิมพ์ใต้เม้นต์นี้ก็ได้นะคะใต้คลิปนี้นะคะคอมเมนต์มาว่าท่านจะมาเบอร์โทรรายละเอียดอย่างไรนะคะคืองานเราจะจัดการบวงสรวงวันที่ 14 มีนาคม พ.ศ.
2564 อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะเราก็จะมีการบวงสรวงนะคะบำบวงสรวงนะเปิดนะคะ เปิดศาลเพียงตาเปิดแล้วก็จะมีเลี้ยงเพลพระด้วยนะคะ แล้วก็เปิดนะคะ โชคลาภนะก็เปิดพญานาคแล้วก็เปิดทรัพย์นะคะสำหรับท่านใดที่เป็นสายพระแม่กวนอิมสายจีนนะคะ เราจะเบิกทรัพย์ของพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์เจ้าด้วยนะคะ จะขอเบิกทรัพย์ด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ท่านอันนี้นะคะ เง็กนึ่งนะคะกิมท่งเง็กนึ่งนะคะ ได้มาบอกกล่าวนะคะ เมื่อคืนนี้กับเรานะ ว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ เราฝันนะคะ ในนิมิตฝันนะคะ เราก็จะทำตามนะคะ ถูกบ้างผิดบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เราเอาที่เราจำได้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะ ไม่พลาดนะคะ ไม่พลาดหรือว่าไม่ผิดไปนะคะ จากความเป็นจริงนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ก็ ของเรานะคะ ไม่ทำคลิปนี้มาเพื่อความเชื่อมั่นศรัทธานะคะ ต่อท่านพ่อนะคะ รักและห่วงใยและก็ลูกหลานนะคะ ของท่านพ่อขุนหลักโชคชัย4นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในการรับชมนะคะ ก็ขอ ฝากไว้ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อติดตามกดรูปกระดิ่งนะคะ ติดตามของ YouTube ช่องวันรุ่งรวย เพื่อเราทำคลิปออกมาแล้วท่านจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ที่ได้นำเสนอออกไปนะคะ ก็ฝากขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เมื่อท่านได้ยินเสียงนี้แล้วก็ ขอให้ท่านฟังคลิปจนจบนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณจากใจจริงนะคะ จากแม่ครูเหมียวนะคะ จากใจจริงนะของเรานะคะ ก็ขอฝากไว้นะคะ อยากเห็นอยากเจอทุกท่าน หวังว่าวันที่ 14 มีนาคมนี้เราคงจะได้เจอกันนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ มั่งมีสีสุข แล้วก็ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ ก็คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ เฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงสมหวังนะคะ ก็ขอการจัดงานนี้ขออานิสงส์บารมีของท่านพ่อขุนหลักโชคชัย4นะคะ จงประทานพรให้การงานนี้นะคะ รุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะ ราบรื่นแล้วก็ ปราศจากอุปสรรคต่างๆ และก็ขอให้อำนาจตบะเดชะนะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ แด่ผู้ที่มาร่วมงานพิธี และผู้ไม่ได้มาร่วมงานพิธี และผู้ที่ได้รับชม YouTube ช่องวันรุ่งรวยอยู่นะคะ ทั้งต่างประเทศและในประเทศนะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้ติดตามก็ฝากผลงานไว้และก็ส่งกำลังแรงใจให้นะคะ และเราก็แจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงตอนนี้ได้เปลี่ยนห้องใหม่นะคะ ห้องใหม่นะคะอาจจะยุ่งยากนิดหน่อยนะคะ ท่านใดที่ยังอยู่สายบุญวันรุ่งรวยหรือฮานอยวันรุ่งรวยห้องเก่านะคะ ก็สามารถนะคะรับลิงก์รับคลิปนะคะ จากนะ จากน้องเฟิร์สนะคะ เข้าห้องใหม่ได้เลยนะคะ เข้าห้องใหม่ได้เลยนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เพื่อท่านใดเข้าแล้วก็ขอให้ออกจากห้องเก่านะคะ เราจะได้รู้ว่า ท่านยังตกหล่นเหลือกี่ท่านเหลือกี่คนนะคะ ก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะคะ ฝากไว้นะคะ ก็ ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ แล้วก็ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพนะคะ เรายังขาดกำลังทรัพย์อยู่นะคะ เป็นเจ้าภาพก็แสดงเจตจำนงได้เลยนะคะ แสดงเจตจำนง งานจัดเช้าวันที่ 14 มีนานะคะ ย้ำอีกนิดนึง งานจัดวันที่ 14 มีนานะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ ท่านมาไกลก็มา 12 ก็ได้นะคะ แล้วก็มาค้างนะคะ 13 14 นะคะ ได้มาช่วยงานนะคะ ถ้าท่านใดว่าง ปัจจัยน้อยอยากมาช่วยงานก็ได้นะคะค่ะ ก็เป็นกำลังแรงใจเราก็ยินดีน้อมรับและเต็มใจค่ะ ก็ขอฝากไว้เลยนะคะ แล้วก็หวังว่าคงได้ชมผลงานแล้วก็คลิปดีๆของแม่ครูเหมียวและช่อง YouTube ช่องวันรุ่งรวยต่อไปนะคะ ก็ขอ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ